อยากตาหวานฉ่ำเหมือนใส่คอนแทคเลนส์ตลอดเวลา แถมผิว glow เหมือนเปิดฟิลเตอร์ ไอ จี ไหมคะ sis วันนี้จะพามารู้จักกับช่างภาพและช่างแต่งหน้าส่วนตัวที่ซ่อนอยู่ในร่างกายเรา น้องคนนี้ชื่อว่าวิตามิน A ค่ะ จำไว้นะคะ วิตามิน A คือโหมด Night Vision ของร่างกายเรา ใครที่ชอบเดินเตะขอบโต๊ะตอนปิดไฟ หรือขับรถกลางคืนแล้วภาพเบลอๆเหมือนเลนส์กล้องเปื้อนฝุ่น แสดงว่าแบตเตอรี่ส่วนนี้เริ่มอ่อนแล้วนะ เจ้าตัวนี้จะช่วยจูนเลนส์ตาเราให้โฟกัสเป๊ะปัง มองเห็นชัดแม้ไฟสลัว และที่สำคัญนางคือหัวหน้าวิศวกรโรงงานผิว คอยสั่งให้ผิวผลัดเซลล์เก่าทิ้ง สร้างเซลล์ใหม่มาแทนที่ ใครอยากหน้าเด็กผิวเด้งดึงเหมือนเจลลี่ ขาดตัวนี้ไม่ได้เด็ดขาด วิธีเติมของก็ง่ายมาก มองหาทีมสีส้ม แครอทฟักทอง หรือทีมเครื่องในอย่างตับไก่ตับหมู แต่อย่ากินเยอะเกินเบอร์นะจ๊ะ เอาแค่พอดีพอดี เดี๋ยวตัวจะเหลืองเป็นมินเนี่ยนซะก่อน ใครอยากตาใสผิวสวย รีบไปหามาทานด่วน แล้วกด save คลิปนี้ไว้เตือนตัวเองกันด้วยนะ bye